ยังคงอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับ RSPO และภาคีพันธมิตรลงนาม MOU หวังยกระดับสู่ต้นเมืองเมืองต้นแบบเมืองปาล์มน้ำมันยั่งยืนของประเทศไทยครับ ที่อาคารศูนย์การประชุมนานาชาติอุบลรัตนราชกัญญาสหกรณ์สุราษฎร์ธานีจำกัดหรือว่าโคออปซึ่งเป็นสถานที่จัดงานปาล์มเม็กไทยแลนด์ 2022 ได้มีพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการยกระดับสุราษฎร์ธานีสู่เมืองปาล์มน้ำมันยั่งยืนเพื่อเป็นต้นแบบการจัดการเมืองปาล์มน้ำมันยั่งยืนของประเทศไทยนำโดยนายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับมิสเตอร์โจเซฟเดอะครูซประธานกรรมการบริหาร RSPO พร้อมด้วยสมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันสภาอุตสาหกรรมหอการค้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีและมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีร่วมลงนาม ปัจจุบันประเทศไทยนั้นเป็นประเทศผู้ผลิตปาล์มน้ำมันอันดับ 3 ของโลกซึ่งมีพื้นที่ปลูกปาล์มประมาณ 4,500,000 ไร่รองจากอินโดนีเซียและมาเลเซียโดยกว่า70%ผู้ผลิตปาล์มน้ำมันของไทยเป็นเกษตรกรรายย่อยซึ่งพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันส่วนใหญ่อยู่ในภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนับเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกปาล์มมากที่สุดในประเทศไทยและเป็นพื้นที่ที่ปลูกปาล์มที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน RSPO จำนวนกว่า 100,000 ไร่คิดเป็น8%ของพื้นที่ปลูกปาล์มทั้งหมดในจังหวัดซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะเป็นต้นแบบเมืองปาล์มน้ำมันยั่งยืนของไทยต่อไปในอนาคต ทางนี้พันธมิตรเกษตรกรรายย่อย RSPO ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีมากกว่า 4,000 คนรวมกว่า 30 กลุ่มอาทิสหกรณ์นิคมพนมวิสาหกิจชุมชนตาปีอีปันผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไซขึงบางสวรรค์นับเป็นแบบอย่างสำหรับเกษตรกรรายย่อยเช่นการนำแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดการลดต้นทุนการผลิตความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและความมุ่งมั่นในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องซึ่งจะช่วยให้บรรลุเป้าหมายให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นต้นแบบเมืองปาล์มน้ำมันที่ยั่งยืนของประเทศไทยผ่านความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตปาล์มน้ำมันและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอื่นๆในจังหวัดเพื่อส่งเสริมการเติบโตอย่างยั่งยืนและการผลิตน้ำมันปาล์มในอนาคตต่อไป